อ่ะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะคุยกันแล้วเพราะว่ามีเรื่องราวที่โด่งดังในโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
ครับ ทำไมฮะ
หลังจากที่มีผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นชาวจีนค่ะ ชื่อคุณหวังหนาน เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เขาเคยมาเที่ยวไทยแล้วครั้งหนึ่ง มาขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ครับ
ที่ในครั้งนั้นได้ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย ตอนแรกทุกคนก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ตอนนั้นเธอตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะ
อา
ตอนแรกก็นึกว่าเธอเนี่ยเหมือนกับว่ามึนเพราะว่าตั้งครรภ์ไปท่องเที่ยวอยู่บริเวณผาแต้มแล้วก็พลัดตกลงไป
ครับ
จนได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ว่าเธอนั้นถูกสามีผลักตกหน้าผาที่ผาแต้มเพื่อหวังที่จะฮุบสมบัติ จนกลายเป็นไวรัลที่ชาวเน็ตพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ล่าสุดค่ะเพจของอุทยานแห่งชาติผาแต้มได้โพสต์ภาพของคุณหวังหนานมาเที่ยวไทย แล้วก็มาตามรอยจุดเกิดเหตุ ไปชี้เป้าต้นไม้ที่มีส่วนช่วยชีวิตของเธอ แล้วก็ยังขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยชีวิตเธอด้วย